น้ำพุร้อนดอยสะเก็ด แหล่งน้ำแร่น้ำพุร้อนธรรมชาติ ที่เกิดจากที่ราบลุ่ม ซึ่งล้อมรอบไปด้วยนาข้าว โดยเทศบาลตำบลป่าเมี่ยง ได้ปรับภูมิทัศน์บริเวณน้ำพุร้อนให้เป็นจุดอาบน้ำ โดยสร้างที่นั่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับชาวบ้านให้นำขันน้ำมาตักอาบ ท่ามกลางธรรมชาติและอากาศเย็น โดยชาวบ้านนิยมมาอาบน้ำที่นี่เป็นประจำทุกวัน ช่วงเช้า 6 นาฬิกา และช่วงบ่าย 15 นาฬิกา บ่อน้ำร้อนสำหรับอาบมีอยู่สองที่ ที่แรกเป็นบ่อสาธารณะอยู่ริมถนน ชาวบ้านใช้ตักอาบช่วงหน้าหนาวในตอนเช้าและเย็น บ่อนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ เลย บ่อด้านในสำหรับนักท่องเที่ยว มีบ่อแช่ตัว บ่อแช่เท้า และบ่อต้นกำเนิดน้ำร้อน ความร้อนสูงพอที่จะต้มไข่ให้สุกได้ มีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องน้ำ ร้านกาแฟ ร้านขายของ และนวดแผนโบราณ ให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างสบายอุรา จรัญ ชัยวงศ์ รายงาน